หน้าบ้านแล้วค่ะ น้องณลินจะแอบดูนกเนาะค่ะเนาะ
There's a, there's a bird. There was
โอ้
Oh man.
<laughs>
I'm sensitive.
อือหือ วันนี้แม่บ้านเดินขึ้นมารับน้องณลินหน้าปากซอยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมากเลย เดินขึ้นมาแค่นี้ก็เศร้าแงบๆค่ะเดี๋ยวรอรับน้องณลินกันเลยเนาะค่ะเนาะกุหลาบป่าหน้าปากซอยค่ะ สวยงามเลยทีเดียวแม่บ้านเดินขึ้นมาถึงหน้าปากซอยแล้วนะคะ นี่รถน้องณลินก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ มาหยุดอยู่ตรงหน้าปากซอยเนี่ยค่ะ เสียงรถนักเรียนน้องณลินมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านได้ยินเสียงรถมาแล้วค่ะ มาแล้ว นี่รถตามมาก็หยุดกันนะคะ ก็จะหยุดกันประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ Hi. You like it? Beautiful, honey? Yeah. Look at that. ไปแล้วนะคะ Look at that, honey. นี่คือหน้าปากซอยเนาะค่ะ นี่คือป้ายชื่อหมู่บ้านนะคะ ป้ายชื่อหมู่บ้านของที่แม่บ้านอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ น้องณลินเลิกเรียนมาพอดี โอเค Wow, you make that, sweetie?
Mm-mm.
Who gives to you?
Um, my friend eats it already.
Oh, my, your friend make that?
I want to pick berries.
Oh, right there too. Look at that. You want mommy hold you back? You fine. Let's go.
I want to pick berries.
Okay, pick that, darling, right there. Two right here. Look at that. น้องณลินเก็บเบอร์รี่ป่าเนาะค่ะ โอเค let's go over there. อืมน้องณลินเลิกเรียนมาแล้วเราก็เดินทางกลับบ้าน
Did Daddy go somewhere?
กันค่ะ No, Daddy working, darling. Daddy have meeting afternoon.
หลังเลิกเรียนน้องณลินก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ได้ดูธรรมชาติตามริมทาง ตามริมทางก่อนจะเดินเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีนี่ค่ะ มีพวกเบอร์รี่ป่า สตรอเบอรี่ป่าประมาณเนี้ยค่ะ มีให้น้องณลินได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ หน้าปากซอยก็จะประมาณเนี้ยนะคะ รถก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติของเด็กน้อยอยู่ในชนบท ชนบทแต่ว่าเจริญ นี่ค่ะ เบอร์รี่ป่าเนาะค่ะเนาะ เบอร์รี่ป่าค่ะ แต่ยังทันได้สุกนะคะ นะคะ เดิน นี่ค่ะ กุหลาบป่าค่ะ แบบสวยงามเลยนะคะ โอ้ย งามอีหลีค่ะ น่ะ ป๊าดติ งามคัก งามคัก งามแน่ งามอีหลี งามอีหลอเนาะค่ะเนาะ เห็นไหม นี่คือกุหลาบป่านะคะ กุหลาบป่าที่ดูสวยงามเลย สีขาวสวยงาม ลมพัดวีวี สวนณลินนูนค่ะ อยู่ริมรั้วบ้านของตัวเองค่ะ ส่วนแม่บ้านข้ามมาริมรั้วของเพื่อนบ้านค่ะ จุดนี้บ่มีบ้านคนเนาะค่ะเนาะ เป็นกุหลาบป่าค่ะ ลมขนาดเลยวันเนี้ย สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเลย หอมหอมค่ะ หอมมาก
Can we go?
นี่ หอมค่ะ แม่บ้าน ชอบจังเลยหอม
Can we go?
หอมหอม หอมมากเลยตรงนี้ ดาริ่งลูก
Oh, it smells good.
แมวกูดเลยเฮียนี่ หอมมากเลย
Oh, there's big thorns on it.
โอ้ย หอมค่ะ หอม
There's big thorns on it.
แย่หอม ดาริ่งหอมดูดิ หอม ลูก
There is giant thorns.
โอ้ ย่า หอมมากเลยค่ะ อืม smell good เลย lovely
I have diabetes.
อ่าค่ะ
Is it yours?
Hello darling. Look at mommy.
No, it's yours.
โอ้ย สวยงามมากเลยค่ะ ทุกๆปีนะคะ เพิ่นได้บานให้เราเห็น ให้เราเชยชมทุกปีค่ะ งามค่ะ
So I just it's
โอ้ยธรรมชาติอีหลีอีหลอธรรมชาติอีหลีอีหลอ Like that.
I can do it to this. I know.
Wow, look at that, sweetie.
They're like wild plants. They're that are like.
Yeah. อ่าฮะแม่บ้านว่าจะขึ้นมาตัดเนี่ยค่ะ แม่บ้านว่าจะขึ้นมาตัดกอหญ้าเนี่ยค่ะ ยังทันได้ขึ้นมาเลยค่ะนั่นน่ะน้องได้ดินกับดิน เจอดินเป็นอันไม่ได้นะคะ ต้องมีการคุย มีการเคลียร์ มีการตอด มีการแตะ มีการจับรถโอ้ยเด็กน้อย ถ้าได้เอาดินผสมกับน้ำนี่สุดยอดของนารินเลยค่ะ เอาน้ำมาละเลงแล้วก็คนๆให้เหนียวดี นารินชอบแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะนั่นน่ะค่ะ งามค่ะ เริ่มจะโรยแล้วนะคะ ตัวนี้เลยแล้ว เออเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เลย ต้นนี้โรยแล้วก็กุหลาบค่ะ กุหลาบเริ่มแล้วค่ะ เริ่มบานบลูเบอร์รี่เลยได้
I don't want to. I'm scared. Can you come? I'm gonna get ticks. This one?
Yeah.
I'm gonna pick one.
Ooh, late already. Why you turn late already, darling?
Let's get out.
Go find you a snake over there.
Snake?
In the rock here.
Where's the water?
Gone.
You know, I got so much logs and Kellogg's.
Okay, look left, look right. And go. Cross the road.
Okay.
มาลิ้นไปเราข้ามถนนมาริมรั้วเราเนาะค่ะเนาะตะกี้นี่ไปแอบดูค่ะ ไปแอบดูตรงนั้นนะคะ แอบดูดอกไม้กุหลาบป่าค่ะ วันนี้ก็พาเดินทางมาเนี่ยแหละค่ะ รับน้องณลินค่ะ Wow, look at that, honey. You want take that one go home?
Oh.
Cut half here. You want mommy take that half for you?
I'm I'm gonna take one.
You wanna take one only?
Sorry, sorry, bee.
Sorry, B, you don't want stay B. ริมรั้วบ้านของตัวเองแล้วค่ะ หน้าบ้านแล้วค่ะ ลมแรงมาก You wanna see bird egg, darling?
Okay.
เราก็ได้มาถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ น้องณลินจะแอบดูนกเนาะค่ะเนาะ
There's a, there's a bird. There was a bird.
โอ้
Oh man. Sorry, bird.
<laughs> Sorry, bluebird.
Why do that?
Okay, baby, he have egg in there. Let mommy check.
Why did he do that?
Let mommy check.
We're not stealing your eggs.
No, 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 mommy just checking. You see?
Can I see? Can I see? <laughs> There was a bird in there.
Oh, there. Oh, yeah.
Where? Where? Can I? Can you pick me up?
Go see, go see.
I can't.
Go ahead, quickly, quickly.
I can't.
Whoa, sorry. Oh, mommy, sorry. อันน่ะ ไปกวนพ่อแล้วพ่อมีประชุมวันนี้ไปรับหน้าปากซอยไม่ได้ แม่บ้านเดินขึ้นไปค่ะ เด็ด
Can't. Right now. Oh, censored.
หอมมาเนาะ
Nothing.
Nothing บ่หอม โอ้ย <laughs> เอ้ย เรามาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวพาน้องณลินเอากระเป๋าไปเก็บก่อนค่ะ บรรยากาศลมวอยๆ แต่ว่า กุหลาบริมทางนี่สวยมากค่ะ กุหลาบป่าสีขาวกำลังบานสะพรั่งหอมหอมค่ะ หอมแบบบ่อยากเดินออกจากกลุ่มกุหลาบขาวเลยค่ะ หอมมากค่ะ เข้าบ้านดีกว่า เผาเอาจดหมายมาอวดพ่อนะ
Throw in the recycle, please.
Why? I wanna keep it.
Why do you want to keep it there?
Okay, here's your mail.
I, no, no, this is the mail. That's the garbage. Throw it in the recycle over there. Yeah. How was your day, dear?
How you day, Daddy?
Good.
A big concert day?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
And also some
Everybody sounded good, right?
yeah. Except me on the song after the canoe song.
Why? Did you make a mistake?
Yeah, I was I was so that bad at it.
Oh, you're not good at that one. Okay. Well, everybody else, uh, all together, everybody sounded good, right?
Mm-hmm. And also that bragging girl was literally crying today.
Why was she crying?
I don't know.